ฮิวมิค คืออะไรดียังไง แล้วก็ที่สวนใช้อะไรบ้าง ก็มาชมกันนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยถึงเรื่องฮิวมิกนะที่ผมใช้อยู่นะครับ ที่ผมใช้อยู่แล้วผมเห็นว่ามันได้ผลดีนะครับ คือแนะนำให้ เพื่อนๆเอาไปทดลองใช้กันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ฮิวมิคคืออะไรนะฮิวมิกเนี่ยเขาก็คือซากพืชซากสัตว์ที่ มันย่อยสลายแล้วนะครับ แล้วก็มีส่วนประกอบของคาร์บอนอยู่นะฮิวมิกเนี่ยมันจะแบ่งด้วยกันเป็น สี่กลุ่มนะครับ เป็นฮิวมิกนะ เป็นฮิวมัสนะครับ แล้วก็เป็นฟูวิกนะครับ แล้วก็เป็นโพแทสเซียมฮิวเมตนะ มันจะมีอยู่กันสี่อย่างนะครับ ที่มีในท้องตลาดเราที่เจอกันบ่อยๆนะ แล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งคือเป็น ที่พวกผสมกันนะครับ เป็นฮิวมิกผสมไตโคเดอร์มาฮิวมิกผสมอะมิโน พวกนั้นก็ใช้ได้เหมือนกันนะ ออยู่ที่ท่านเลือกใช้นะครับ แต่ในสวนของผมเนี่ยผมใช้ในการบำรุงดินเป็นหลักนะครับ คือใช้บำรุงดินเป็นหลักเลยนะครับอ่า ถัดมานะคืออ่า ดียังไงนะครับ แล้วก็ ช่วยเรื่องอะไรบ้างนะครับ ของฮิวมิกนะฮิวมิกที่ผม ใช้อยู่เนี่ยจะมีด้วยกันสองชนิดนะครับ ก็คือจะเป็นโพแทสเซียมฮิวเมตนะที่ผมใช้อยู่เป็นโพแทสเซียมฮิวเมต แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ บาง ต้องไปดูนะใกล้บ้านท่านนะว่ามันมีกี่เปอร์เซ็นต์นะสำหรับตัวโพแทสเซียมฮิวเมตตัวโพแทสเซียมฮิวเมตเนี่ยมันจะเป็นผงนะครับ เป็นผงสีดำๆเลย แล้วก็มันจะละลายน้ำนะ ผมจะใช้ละลายน้ำแล้วก็ฉีดพ่นไปทางดินนะครับอ่า ที่ผมเห็นนะมันก็จะมีพวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ของผมมาใช้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะอ่าแล้วประโยชน์ของฮิวมิกนะครับก็คือตัวโพแทสเซียมฮิวเมตตัวนี้นะคือประโยชน์เขาก็คือช่วย เรื่องโครงสร้างดินนะครับเนี่ยมันมีอยู่นะเขาเขาระบุอยู่นะครับ ก็คือช่วยปรับปรุงโครงสร้างดินนะครับ ช่วยปรับความเป็นกรดด่างกรดด่างของดินนะครับ เสริมหรือกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์ในดินนะครับ แล้วก็เสริมเรื่องการเคลื่อนย้ายธาตุอาหารสู่ต้นพืชนะครับ แล้วก็จะไปช่วยเรื่องกระตุ้นการแตกรากใหม่ด้วย คือตัวฮิวมิกตัวนี้มันจะไปช่วยเรื่องประจุบวกประจุลบอะอันนั้นผมจะไม่ลงลึกนะครับ มันมันวิชาการเกินไปนะ แต่มันช่วยเรื่องการแตกรากด้วย แล้วก็ช่วยเรื่องการกินอาหารของพืชด้วยนะครับ อันนี้เป็นโพแทสเซียมฮิวเมตนะที่ผมใช้อยู่เนี่ย ตัวโพแทสเซียมฮิวเมตเนี่ย แนะนำนะครับ ว่า สิบถึงสิบห้า วันนะค่อยฉีดพ่นครั้งหนึ่งนะค่อยใช้ครั้งหนึ่งนะไม่ใช่ผสมน้ำ ลดทุกวันก็ไม่ดีนะครับ มันมันเยอะเกินไปก็ไม่ดีนะอ่ามันเยอะเกินไปก็ไม่ดีกับต้นพืชเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกอย่างมันก็มีข้อดีข้อเสียหมดนะครับ ก็คือควรที่จะทำตามคำแนะนำนะอ่าก็ตัวนี้ก็เป็นอ่าที่ผมใช้บ่อยนะครับ เป็นโพแทสเซียมฮิวเมต แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผสมน้ำแล้วก็ ลด ทางดินนะครับตัวนี้เนี่ยก็คือ สิบถึงสิบห้า วันเลยแล้วก็จะมีอีก <coughs> ฮิวมิกอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมใช้นะครับก็คือเป็นกรดฮิวมิกนะเป็นกรดฮิวมิกเลยนะครับตัวนั้นเนี่ยเป็นเอ่อเป็นเป็นเป็นแบบน้ำเลยเป็นแบบน้ำนะครับแล้วก็เอาไปผสมน้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ฉีดฉีดดินนะตัวนั้นจะเป็นกรดฮิวมิกนะครับแล้วก็ตัวที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นกรดฮิวมิกผสมกับพวกจุลินทรีย์เข้ามาด้วยนะครับพวกอะมิโนพวกจุลินทรีย์ด้วยผสมกันเลยนะอ่าตัวนี้มันก็จะช่วยพวกกระตุ้นการแตกรากฝอยนะครับอ่าเนี่ย ปลดปล่อยธาตุอาหารแล้วก็ คล้ายๆกันนะครับ คือประโยชน์ของฮิวมิกมันก็จะคล้ายๆกันเรื่องปรับปรุงปรับปรุงดินนะปรับปรุงโครงสร้างของดินเรื่องกระตุ้นการแตกรากพวกนั้นนะซึ่ง จากการทดลองมาแล้วเนี่ย เห็นได้ชัดครับว่าดินดินผมเนี่ยจะฟูขึ้นจะนุ่มขึ้นนะครับต่างจาก บริเวณที่ไม่ไม่ไม่ได้ฉีดพ่นฮิวมิกนี่ ดินมันจะค่อนข้างแข็งนะครับดินมันจะค่อนข้างแข็งนะ แล้วก็ ผมจะมีสารกระตุ้นอีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็น สารนะครับกระตุ้นการทำงานของช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของฮิวมิกอีกอีกอีกชนิดหนึ่งนะอีกตัวหนึ่งนะแต่ว่าผมก็ไม่ทราบส่วนประกอบเหมือนกันนะตัวนี้เป็นทางเพื่อนผมแนะนำมานะครับแล้วมันใช้งานได้ดีนะใช้ควบคู่กับตัวฮิวมิกนะคือตัวนี้เนี่ยหลักๆเลยเนี่ยเขาจะเพิ่มพวกสิ่งมีชีวิตในดินเนี่ยพวกไส้ดงไส้เดือนพวกนั้นอ่ะอ่าเพิ่มช่วยเป็นอาหารให้เขานะแล้วก็เพิ่มพวกไส้ดงไส้เดือนในดินด้วยนะอ่าเป็นกระตุ้นจุลินทรีย์สร้างสมดุลในดินนะครับอีกตัวหนึ่งซึ่งไอตัวกรดฮิวมิกเนี่ยกับตัวสาร กระตุ้น ความสมดุลในดินเนี่ยตัวนี้เนี่ย ใช้ทุกๆสามเดือนนะครับมันจะต่างกันนะถ้าเป็น กรดฮิวมิกเนี่ย ก็จะใช้ทุกๆสามเดือนนะครับแต่ถ้าเป็นโพแทสเซียมฮิวเมตเนี่ย ก็ใช้ทุกๆ สิบถึงสิบห้า วันนะก็คือท่านต้องต้องไปดูด้วยนะครับว่าในแปลงของท่านเนี่ยใช้แบบไหนอยู่นะอ่ามันจะมีเยอะนะมันมีฟูอิกก็มีนะครับฟูอิกก็มีมีฮิวมัสก็มีนะครับเห็นในในในท้องตลาดเดี๋ยวนี้มีขายเยอะนะแต่ ในแปลงผมอ่ะผมใช้แค่นี้นะครับผมจะใช้ อ่าแค่นี้เลยนะครับแล้วก็ วันนี้นะครับ พอดีมันครบรอบสามเดือนพอดีนะครับผมก็จะใช้คือผมจะ รวมกันเลยนะครับรวมกันเลยแล้วก็ใช้ พร้อมกันทีเดียวเลยนะครับสำหรับในรอบสามเดือนนะส่วนถ้าเป็นรอบแยกเนี่ยก็จะใช้ตัวไอโพแทสเซียมฮิวเมต แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอย่างเดียวนะครับในการ บำรุงดินของผมนะอ่ะมาเลยนะครับอันดับแรกก็มาตัวนี้นะครับเป็นโพแทสเซียมฮิวเมตนะครับตัวนี้เนี่ยอัตราการใช้เนี่ยก็คือสิบต่อ สิบถึงยี่สิบ กรัมต่อน้ำยี่สิบ ลิตรนะครับ การฉีดดินของผมผมจะใช้ประมาณสิบลิตรนะน้ำสิบลิตรนะสิบลิตรผมก็จะใช้สิบกรัมนะครับอ่าสิบกรัมก็ ตวงเอานะครับตวงเอาของผมก็จะใช้ สอง ช้อนชานะครับ สองช้อนชาครับอ่าสิบกรัม ไอตัวโพแทสเซียมฮิวเมตเนี่ยละบะละละลายน้ำนะครับแต่ว่าต้องคนให้มันนานๆหน่อยนะคือมันจะละละลายน้ำได้ค่อนข้างยากนะจากที่ผมทดลองใช้มานะครับมันละลายน้ำได้ค่อนข้างยากนะเพราะฉะนั้นควรที่จะ คนให้มันนานๆหน่อยนะหรือบางท่านนะครับอาจจะผสมแยกเลยนะ ผสมในแยกในน้ำหนึ่งลิตรอ่ะคนๆให้มันละลายให้ดีแล้วค่อยเทใส่ไปทีเดียวก็ได้นะครับไม่ผิดนะส่วนตัวนี้นะครับส่วนตัวนี้เนี่ย ใช้ ยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรเหมือนกันนะผมใช้น้ำสิบลิตรผมก็จะเติมไป สิบ ซีซีนะครับนี่มันก็จะเป็น ลักษณะประมาณนี้นะครับ เป็นน้ำนะครับดำๆอย่างนี้นะครับนี่ นี่นะครับดำๆอย่างนี้นะสิบซีซีเดี๋ยวผมเอาลงหน่อย ของผมผมไม่ได้ใช้เยอะนะผมเลยใช้สลิง แบบนี้นะครับดึงมานะครับอ่าสิบซีซีนะครับก็ฉีดลงไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ อ่าดึงก่อนครับ โอเคครับ เสร็จแล้วอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นสาร ตัวกระตุ้นนะครับความสมดุลในดินนะครับ กระตุ้นจุลินทรีย์สร้างสมดุลในดินนะครับตัวนี้ใช้น้อยมากนะครับ อ่าตัวนี้ใช้น้อยมาก ใช้อ่า สองซีไอสองกรัมนะครับต่อน้ำยี่สิบลิตรนะอ่าผมก็จะใช้หน่อยเดียวนะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันจะเป็นตัวกระตุ้นนะตัวนี้นะคือ อ่าตัวนี้เนี่ย ที่เพื่อนผมที่เป็นชาวสวนทุเรียนนะครับ เป็นเจ้าของสวนทุเรียนที่ภาคใต้อะแนะนำมานะครับเขาใช้แล้วดีนะ อ่านี่นะครับ ก็คือรอบรอบสามเดือนนะรอบสามเดือนผมก็จะผสมรวมกันไปเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกสิบถึงสิบห้าวันนะครับผมก็จะใช้โพแทสเซียมฮิวเมตอย่างเดียวนะ โอเคนะครับ เสร็จแล้วก็ผสมนะครับ ผสมนะครับ อ่า เดี๋ยวผมก็จะฉีดให้ดูนะครับ ตัวตัวนี้เนี่ยสามารถฉีดได้ทั่วเลยนะคือถ้าคือถ้าท่านจะฉีดทั้งในทรงพุ่มหรือนอกทรงพุ่มไปเลยก็ก็ดีนะครับ อ่านี่นะครับน้ำมันก็จะดำๆนะครับ <coughs> น้ำมันก็จะดำๆอย่างนี้นะครับ คือผมใช้ ฮิวมิกเนี่ยผมใช้ตั้งแต่เริ่มปลูกใหม่ๆเลยนะ เริ่มปลูกใหม่ๆเนี่ยก่อนพอลงดินนะครับพอลงดินได้ สัปดาห์แรกเนี่ยผมก็จะใช้ฮิวมิกเลยนะ คือฉีดดินเลยนะครับฉีดดินเนี่ยทุก เจ็ดถึงสิบ วันนะครับฉีดอยู่เรื่อยๆเลยนะครับคือช่วย ปรับปรุงดินตั้งแต่ทุเรียนเล็กเลยนะช่วยเรื่องกระตุ้นการการแตกรากนั่นเองนะครับเรื่องกระตุ้นช่วยการแตกรากนะทุเรียนเราจะได้แตกรากได้เร็วขึ้นนะครับเดี๋ยวขอ ขอคนก่อนนะครับ ตัวนี้มันโพแทสเซียมฮิวเมตมัน ละลายน้ำได้นะครับ แต่มันค่อนข้างที่จะช้านะ เราก็ต้องคนเยอะๆหน่อยนะครับ โอเคครับ คนเยอะๆหน่อยนะโพแทสเซียมฮิวเมตนะครับ เพราะไม่งั้นแล้วเดี๋ยวฉีดพ่นไป <laughs> อาจจะเจอ อยู่ก้นถังนะครับ ตกตะกอนอยู่ก้นถังโอเคนะครับสิบลิตรนะ เดี๋ยวผมขอเอาลงก่อนนะครับ ของผมนะครับ ผมจะเอาตัวตัวนี้ออกเลยนะ ตัวพ่นเนี่ย ผมจะถอดตัวนี้ออกเลยนะครับ นี่ครับ ถอดออกนะครับ แล้วก็ฉีดนะครับ ฉีดดิน ของผมจะฉีดบริเวณบริเวณประมาณในทรงพุ่มนะครับ ประมาณในทรงพุ่มนะ คือ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราลดน้ำลงไปเนี่ย พวกไอตัว ฮิวมิกพวกนี้เดี๋ยวมันจะไหลออกเองนะครับ เพราะว่าดินของผมมันเป็นดินร่วนปนทรายนะครับ มันระบายน้ำได้ดีอยู่แล้วนะครับ นี่ผมก็จะฉีดประมาณนี้นะครับ ฉีดประมาณนี้ไปเลยนะครับ ฉีดฉีดไปให้ทั่วๆครับ ทั่วๆในทรงพุ่มเลยนะครับ แล้วก็บริเวณโคนต้นด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ สี่สิบต้นผมก็ใช้สิบลิตรนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ ก็ แนะนำนะครับใช้แล้ว ใช้ฮิวมิกแล้วมันดีนะครับ เห็นผลชัดเจนนะ ยิ่งถ้าเป็นพวกดินเหนียวเนี่ย ดินที่แบบเป็นดินเหนียวเนี่ยใช้แล้วจะดีมากนะครับ เพราะว่าตัวฮิวมิกเนี่ยมันจะไปช่วยเรื่องเอ่อ เพิ่มช่องว่างทำให้ดินมันร่วนซุยขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมครับ